เหรอ
เออ เราอุตส่าห์จะมาขายหล่อเนี่ย มาขายหล่อเนี่ยมาลองดีๆเนี่ย ยังไม่มี
เดี๋ยวเอาเพลงนี้ด้วยพี่ร้องได้แน่นอน
อ่ะ
เอ้ยเพลงพี่ไงเพลงพี่ไง
อะไรกว่า
เพลงนั้นไง
อ่ะไล่ไล่ได้ไล่คอร์ดได้เหรอะ
เดี๋ยวมันมาร้องไงนะ
แสงอาทิตย์ยามเช้ามันช่างดูแสง
แป๊บนึง
ช่างช่างดูสดใส
อ่ามา
มา
มา อ่า
เปิดไฟส่องนะ
เอา intro ก่อนอันนี้เดี๋ยว เออ
แสงอาทิตย์ ดูสดใส
หรือว่าเมื่อกี้ดีเมื่อกี้ดีกว่าป่ะ
อันนี้ก็ได้ลองคิดตามไงแสงอาทิตย์ยามเช้ามันช่างดูสดใส Until the night อยู่เหมือนเดิม
เออ
ผู้คนมากมายยังคงวุ่นวายรายล้อมและนั่งมองเวลา เฝ้าคอยมันเดินไป Oh, I just stop it, you in my Oh no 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 never mind ไม่ต้องเข้าใจไม่เป็นไร เธอเหนื่อยมาไปไหม Hey baby you're tired I'll make it alright. I think just let it go ลองหลับตาลงไหม Can close your eye ไม่ต้องคิดอะไร I think it's meant for you แค่ปล่อยมันไปอย่าทุกข์ทนแบบนี้มันเป็นได้ทุกคนและมันก็เกิดได้ทุก Yeah, that's alright แค่เพียงต้องการคนข้างกายในวันที่อ่อนแอ และ right You can be better home Take your time แค่เธอลองมองขึ้นไป เธอจะเห็นมือของฉันอยู่ไม่ไกล และจากนี้ก็แค่ทำตามหัวใจ เป็นแบบไหนแค่ทางที่เธอเลือกเอง But when you feel bad you can call me my friends. I'll be umbrella when you walk on the red. ถ้าเธอจะปวดก็แค่ give me your pet. Oh, that's my play, yeah. You play, you can be better. Oh, เธอเหนื่อยมาไปไหม Hey baby you're tired ลอง make it alright. I think just let it go ลองหลับตาลงไหม Can close your eyes ไม่ต้องคิดอะไร I think it's better for you แค่ปล่อยมันไปอย่าทุกข์ทนแบบนี้มันเป็นได้ทุกคนและมันก็เกิดได้ทุก Yeah, that's all ที่อ่อนแอ และ Like you can be better. Oh.
Yeah แล้วร้องจบเพลงว่ะ ร้องจบเพลง
จบเพลงได้ยังไงก็ไม่รู้ครับทุกคนครับ
yeah ลูกลูก no
โอ้ดีดีดี
โอเค
อ่ะต่อไปน้องเฟิร์นครับตามน้องเฟิร์นแพรวพราวบ้างครับ
เดี๋ยว โอเคครับ เอาเพลงอะไรดีครับ
จัดมาเลยครับ
ได้ครับ
เพลงที่น้องเฟิร์สโคตรเท่เลยครับไอเพลงนั้นไง อะไรนะ
อะไรอ่ะ
ที่ลงกับภูอ่ะ
ลืมคอร์ดนะ
อ่ะชิบหาย เฟิร์สขายหล่อครับใช่ครับเฟิร์สขายหล่อครับวันนี้
เอาเพลงนี้ด้วย
อ่ะจัดมา
ฉันตาขึ้นมามองเธอในยามเช้า
ยามเช้าดู
และภาพของเธอเบาๆทั้งๆที่เธอไม่รู้
เธอไม่รู้
ฝันของวันด้วยกัน
Yeah.
ไม้ของเธอกับฉันแค่มีวันเหล่านั้นก็มีความสุข
สุขเหลือเกิน
แล้วเวลาเป็นไปรักของเราก็จาง
เราก็จางหาย
ภาพของความทรงจำดีๆที่โดนสะกด
เว้ย ไอ
ไม่มีเธอกับฉันไม่มีวันเหล่านั้นและไม่มีทางที่ฉันได้พบกับเธอ
้ ก็ไม่ใช่ จะดอกไม้ตอนนี้เธอไม่อยู่ไหน
จะเธอจะให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไร
ขอพรจากฟ้าก็
ก็หนึ่ง
ได้
จะขอให้เธอกลับมาอย่าให้
ให้ไม่รักใคร
จะดอกไม้ตอนนี้
เธอไม่อยู่ไหน
จะเธอจะ
เธอจะให้ใครฉันจะอยู่อย่างไร พรจากฟ้าก็หนึ่งได้
เธอกลับมาอย่าให้
อย่าให้ไปรัก
I wanna tell you about something that we should be together But it's something right there just break me down forever คิดถึงเธอมาตอนตื่นนอนรุ่งเช้ารุ่งก้าวรุ่งก้าวกับไปถึงสักที
Together Be there forever คิดถึง
You share like every day from my heart I don't wanna play that with you
Ooh baby
Can you take me take it down
Yeah.
Baby we're trying to get it down
ตอนเธอ
Baby we're trying to get it going
นั่งเกียรติให้นั่งรื้อพื้น Yeah.
แล้วเมื่อกี้กูเป็นคนอื่นเฉยเลย
ขอเพลง 4EVE ค่ะร้องเพลงอะไรได้บ้างครับเพลงของ 4EVE ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใครเออ
กับใคร แต่เธอไม่เหมือนเขาแน่นอน
น้องมา มิวสิก มิวสิกสวัสดี
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร
กับใคร ฉันไม่เป็นใคร ฉันไม่เป็นใคร
เธอต้องดูฉันก่อน
ลองข้ามท่อน
เอาให้เธอลองให้เป็นที่หนึ่ง
ให้เธอ ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่กลัวกลัวใครที่กลัวกลัวก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นะ
เขา กลัว แต่เขานี่นะ
แต่เธอได้ลองคิดเปิดใจออกมาเดี๋ยวรู้จักกันสักนิด
นิดเดียว
Yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้นอยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันไว้กันเลยฉันคงไม่แพ้
Yeah เปิดคอร์ดเลยไหม
สวัสดี มิวสิกสวัสดีมิวสิกมิวสิกหลงเขามิวสิกกดผิดเปล่ามิวสิก มันไม่ขึ้นอะไรแล้วอ่ะคอมเมนต์อ่ะ รับเลยเอา
คอร์ดเพลง
วัดปะล่ะ นี่ครับ จะว่ามิวสิกกดผิด เมื่อกี้เนี่ย
เรากดเข้ามาดูเหรอ
ลองกดเข้ามาดูแล้วก็กดคอมเมนต์
เอาแม่ไปแล้ว
มีอยู่แล้วเนี่ยน้องมีอยู่แล้ว
นี่ไง
ไม่มีด้วย
ไม่ต้องกลัวซ้ำ
ฉันกับใคร
เฮ้ยไม่ใช่มันนึง
ไม่ต้องกลัวซ้ำ ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร
ฉันไม่เป็นใคร
และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน ได้ข่าวว่าเขาดี เธอต้องดูฉันก่อนให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่ง
เธอ ดูฉันก่อ น ฉัน ใครที่คู่ควร
ผมลดให้ลดให้ลดให้
โอเคโอเคน่ารักน่ารักน่ารัก กูตายแล้วจริงๆเมื่อกี้เนี่ย
เขียนลดแม่งคอร์ดยากเลยนะ
คนไกลคนไกลหน่อยคนไกลคือเพลงอะไรอะ
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร
ใครเออโอเค ฉันไม่เป็นใคร
และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน ได้ข่าวว่าเขาดี
เธอต้องดูฉันก่อนให้เธอจอง
ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่ง
ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะหัวใจเธอมีแต่เขานี่แน่ แต่ถ้าเธอได้ลองคิดเปิดใจออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah แล้วเธอจะเห็นว่ากันที่ใจเดินตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันนะ
เฮ้ยเลื่อนให้หน่อย ห้าหก
ให้บูด้วยปะ
อ่ะรับก่อนแล้วกัน อ่ะ
สวัสดีสมุ ย
What's up bro ผมไลฟ์กันอยู่ตอนนี้ผมเปิด speaker ด้วย สวัสดีคนดูหน่อย
เอาเหรอ อ้าวสวัสดีครับ
มันไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้าด้วย
อ่ะฮัลโหลเดี๋ยวผมส่งไปให้ ส่งไปในไลน์นะ โอเคโอเคใจเย็นๆใจเย็นอย่าเพิ่งต่อย
บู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 
รักนะพี่
โอเคครับ
โอเคครับโอเคโอเค มาต่อท่อนฮุก อ่ะ
ฮ่าอะไร
ลืมแล้ว
เขา
อย่าเพิ่งขำดิ
โอเค
ฉันรักเธอ
ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more
เอาตั้งแต่แรกเอาตั้งแต่นี้
รักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้นอยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
ท่านต่อพี่ร้องดิร้องได้ปะเนี่ย listen
เดี๋ยวเป็นแรปเป็นแรป
ก็พี่เอาพี่ร้องไม่ใช่เหรอเออ
ไม่ได้กูไม่ได้ร้อง ถ้าวัดกันเรื่องไซส์ของฉันน่ะใหญ่กว่า
ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่
เอามันเป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่อันนั้นแรปแต้มไง
อ่านะมาพี่ดับพี่แต้มนะ
เออจำไม่ได้ อ่ะถ้าเข้าตอนนี้เลย
เธออยู่
เธออยู่กับเขา เฮ้ยทำไมแท็กพันน่ะ แท็กพันทำไม อยู่กับเขาดี แต่อยู่กับฉันจะดีกว่า yeah ที่อยากจะรู้จักกัน ขอสักวันได้เปล่า นัดมาเธอจะลืมเขาแน่นอนฉัน
ฉันรู้ว่าเธอยังพูดกับเขาทุก
หัว
วัน
ก็เพราะใจเธอมีแต่เขานี่นะ เธอจะได้ลองคิด
ก็จะเห็นแต่ใจจะ
สักนิด yeah
เธอจะเห็น
ที่ใจเดินตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ ว้า
ว้าว
ว เพลงนี้ดีกว่า ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอก
ร้องไงนะ
เอามึงร้องเพลงมึงอ่ะ
เออเออ เออเออ เออ เฮ้ยลืม ห่างแค่เพียง
มาไปดิมาร์ท
แล้วพี่แรป4EVE เป็นอะไรอีกฮะ แม่งก็เขาเรียกว่าอะไรวะแม่งก็ยาว
ยาว ยาว
งั้น
อ่ะเอานะ
ผมร้องเพลงให้แล้วกัน
โอเค จัดมา อุ๊
ใจ ข้าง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 เข้าข้าง
อุ๊ย
ปล่อยให้ใจ เข้าข้างตัวเองทุกที ว่าจะมีเธอ อยู่กับฉัน แม้วันนี้ที่ยังไม่มีวันนั้น ก็จะฝัน จะเฝ้ารอ เพราะคำว่ารักจะมี
ร้องไม่เป็นเพลงเนี้ย
ทำไมชอบแกล้งแกงผมวะ
ร้องไม่เป็น ยังไม่มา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 
โอ้ 1,700 กว่า 1,700เลยเหรอ
มึงใจใครมาหรือเปล่ามึงแบบ
ไปดูอยากดูว่าใครอยู่
ดูอ๋อดูมีพิรุธนะเออดี
แต่พี่เนี่ยแล้วกูก็โดนดราม่า
รักได้ฉันรักไปแล้ว
เอ้ยร้องไงนะ
ไม่รู้ร้องไม่เป็น มีคนถามว่าเมนใครใน4EVE
ไม่ต้องพูดก็น่าจะรู้กันนะครับทุกคน
วันนี้เฟิร์สเสียการว่าใครนะครับผม
ให้ เธอได้เจอคนที่ดี ผมร้องสดเลยว่าแบบคิดสดอะ
อะดีอะดีอ่ะว่าไป
เอาเกี่ยวกับอะไร
เอาเกี่ยวกับ ก๋วยเตี๋ยวไก่
โอเค
เพลงก๋วยเตี๋ยวไก่
วันวันหนึ่งเธออยู่กับคนชื่อเจล แต่เสียอย่างเดียวคือเขาไม่มีเอว เฟิร์สเลยบอกว่าหิวไหม
ก๋วยเตี๋ยวไก่
ยัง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 เลยบอกว่าหิวไหม แม่ก็เข้ามา กับถุงข้าวแกงแต่วันหนึ่งเฟิร์สอยากจะบอกว่าคุณแม่เดินเข้ามาและพี่เจลก็ถามว่ามีอะไรกินไหม
กินไหม
แต่ที่จริงในถุงข้าวแกงมันก็คืออาหารหมา และแม่ก็เดินไปเปิดเตา แก๊ส แล้วก็เริ่มปรุงผงชูรสลงไป
เอออะไร
พอทำออกมา ก็รู้ว่าคืออะไร
อ๋อก๋วยเตี๋ยวไก่
เฮ้ยทำกันนะพี่ทำมาทำมา
ไอ้สัส
ทำมาทำมาทำมา
เอาเพลงนี้ผมว่าต้อง mass แล้วล่ะจริงเออ
เอ้ยผมว่าแมส
mass เลย
เอาอะไรเอาอะไรเกี่ยวอะไรอีกเอามาเอาอะไรอีกเอามันมันเอาอะไรอีก
เอาเพลง เอาเพลงเกี่ยวกับ เอาเกี่ยวกับ
อ่ะมาว่ามา
อะไรดีว่า เทียนหอมแล้วกัน
เทียนหอม
เทียนหอมเพลงเกี่ยวกับเทียนหอม
Oh yeah, oh
พี่เอามาหน้าผมทำไมวะ
เอาอยู่หน้ากูคนเดียวไม่ได้ไงมันไม่พอ
อ๋อ ตอนนี้เฟิร์สเขาก็เคยอ้วน แต่ตอนนี้เขาก็เริ่มผอม รู้ไหมทำไมผมเอาสละอ้อมมาลงก่อน เพราะว่ามันจะจบด้วยเทียนหอม
โอ้ ม
ตอนนี้ในห้องมีเทียนหอมอยู่สี่อัน
เออเออ
เวลาจุดเทียนหอมเวลาที่กินก็โคตรจะมัน ฉันรู้ว่าใครยังดีกับเขานี่นะ
<laughs> มายังไงวะ
เอาอะไรอีกว่ามา
เออเข้าไปแปลกกันแล้ว
เอาอะไรอีกว่ามาตอนนี้มันมาก
เอาเกี่ยวกับเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ ผ้าม่านแล้วกันนะ
พม่าน
เพลงเกี่ยวกับผ้าม่าน
ม่าน มันลงได้อะไรบ้างวะพม่านอ่าน
อ่าน อ่านสั้น
สั้น
สั้นสั้นว่านว่าสั้น
ว่าสั้น เอาว่าสั้น เอาว่าสั้น โอ้ว่าสั้น
โอ้
เพลง
เหี้ยอะไร
เป็นคณะตลกปะ
เออนะตลกอะ
ผมว่าได้เลย
แปลกอะไร
พี่เจลครั้งหน้ามานอนบ้านผมอีกแล้ววะ จริงจริง
<laughs> มึงเหงาเหรอวะ
จริงๆผมอะ
ขอเพลงไฟเยอร์หน่อยไฟเยอร์ลองไงวะ
ไปจะร้องไงนะ หยุดหยุดจะกระตึกตักปะ
อันนั้นนั่นไม่ใช่คอเพลง
อ๋อ
ในปาร์ตี้อากาศมันร้อนเหมือนกับไฟอันนั้นออฟโรดแหละ
นั่นอ๋อผมแต่งเกี่ยวกับนี่กับทีวี
อ่ะทีวีไป ทีวี
มี มี มีทีวีหนึ่งเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอเคได้ละ
อ่าไปจะไป
มีวันวันหนึ่งพี่เจลเขาบอกว่าทีวีเขาพังอยากได้อันใหม่
พิชีต่ำ
แต่ตอนนี้เฟิร์สไม่มีตังค์พอตอนนี้ลำโพงพังให้ทำไง
นี่
เฟิร์สเลยบอกว่าพี่เจลเก็บตังค์คอยไปซื้อที่ Index Living Mall
ใส่ <laughs> รีบวิ่งมอไซค์ <laughs> ลงสลายไง
โอเค
เออ
I want to tell you something girl <laughs> I just want a TV brand new แต่ตอนนี้
<laughs> จริง นี่
เป็นตะคริว ตอนนี้ก็เริ่มเป็น
เป็น
นิ้ว
อยู่
หลังบ้านนี้้ตากผ้าคีริว
นี
พอลมพัดมาก็ปลิว
โอ้ปิว
ฉันเริ่มสงสัย
เออไม่ได้
ว่าทำไมปลิว เล่น ROV ก็โดนแต
เดินแต่ละคิว
่คิว
อุ้ย
ตอนนี้กี่โมงเราร้องเพลงโคตรชิวชิวอยากจะรู้ ว่าฉันน่ารักจริงใช่ไหม พี่เราแต่งเพลงสดได้นะเว้ย ผมว่าคนชอบ
เอาอีกเหรอมีนาดีมีนา
เอาอะไรนะ
เออมีนามีนา
อ๋อเอาพี่มีนา
มีนา
เอ้ยมา
รู้จักใช่ไหม ทำไมรู้จักอ่ะ
ไม่รู้ เอาเกี่ยวพี่เจลเลอร์ดีกว่าเจลเลอร์
อ่าเจอเลยป่ะ
มีวันวันหนึ่งเฟิร์สครับรถ
ทำไมเดี๋ยวกูถามเลยทำไมมันต้องทำนองเพลงนี้ด้วย
แล้วเอาใหม่ดีกว่า
เอาไปเอาไปเพลงอื่นนะ
เอาเปลี่ยนทำนองเองแล้วนะ
เออเปลี่ยนทำนองเองเลย
วันหนึ่งผมขับรถอยู่ ตรงถนนสายสี่ มีคนที่นั่งข้างๆผม เขาเริ่มหิวข้าว เขาชื่อว่าเจเลอ
เออ
ผ่านเบอร์เกอร์คิง
คิง
แต่ไม่ใช่สวนสัตว์เพราะมันไม่มีลิง สั่งเบอร์เกอร์ทำ
คิง
คิง ฟุ้งฟริงฟริงแล้วอะไรต่อ แต่ตอนนี้คุณจะเลิก
เออ
เขาอยากใส่เสื้อผ้าสีขาว
เออ
เพราะว่า
เออ
อะไร ผมก็ไม่รู้้
ไม่รู
ผมพอเหอะที่อายเขา ไลฟ์แบบไลฟ์คุยแบบไลฟ์อ่านแบบอ่านกับพวกเขาอะ
เบอร์เกอร์ น้ำพุ่งเลยแม่ มึงเปลี่ยนสีไฟได้ไหมอันนี้มันหน้าไม่ค่อยจะได้
มึนหัวเนาะ
เออ ดีครับ
เอาสีอะไรพี่ว่ามาได้หมดเลยเพราะว่า
แต่งให้ไม่เงกเหรอไม่เงกไว้ก่อนเดี๋ยวเจอหน้า ให้แต่งให้ไม่เงกฟัง
จะดูหนังปะเนี่ย
ดูดิ
ได้นะไลฟ์เสร็จค่อยดู
ฉันขำพี่เจอชนะเลิศพี่เจอขำปกติครับผม ให้แต่งให้ไม่เงกฟัง
จะดูหนังปะเนี่ย
ดูดิ
ได้นะไลฟ์เสร็จค่อยดู
เสียงมันไอ้นี่เปล่า สะท้อนกัน
ไม่จะทอง เพราะผมไม่ได้เข้าไลฟ์
พูดแล้วหิวเลยพอเถอะครับจะตายอยู่แล้ว โอ้ โห เหมือนเหลินเจหลุนเหลินเจหลุนเหลินเจหลุนเขาแปลกขนาดนี้แหละครับทำจริง ไม่น่าใช่ สินเสมอกัน แต่ตอนนี้
เพราะเรา
ผมเริ่มหิว
ไอหิวอีกแล้วเหรอ
เริ่มหิว
เพิ่งกินเบงนะ
กินขนม
มีนะเต็มเลยข้างล่าง
จริงอะ
เออ
ค่อยลงไปว่าห้าวหนึ่ง
มีแบบช็อกโกแลตมี
เต็มมาเต็ม ตอนนี้เปิดตัวสมาชิกบูโรอี สมาชิกลับครับใช่เป็นทีมโปรดิวเซอร์ของวงบูโรอีฮะ เอาแรงใจแข่งทักษะหน่อยทักษะอะไรฮะ ครั้งแรกที่ทัน เมนไคในโฟอีไม่บอกหรอกจะรู้
ไม่พี่ห้ามคนเดียวกับผมดิ
คนละคนกันอยู่แล้ว
โอเค
แต่ตอนนี้
แสงอาทิตย์ยามเช้าทุกคนครับใครที่ยังไม่ฟอร์เฟิร์สไปฟอร์เฟิร์สนะครับ ผมสั่งครับเพราะว่าเฟิร์สจะ30,000ฟอร์แล้วครับอีกแค่แป๊บเดียวครับ
ของเจลก็จะ40,000แล้วครับอีกนิดเดียวครับ น้องชอบสีอะไรครับเจล น้องไหนครับ น้องเฟิร์นเหรอครับ จ้างมาร้องเพลงจีบหน่อยค่ะ
200,000ครับ
<laughs> หน้าเหมือนคุณเจอเลยเจลเองครับ บุกให้พีทแล้วโอ้ใจเย็นก่อน อันนี้กินข้าวกับอะไรกินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวไก่ครับกินก๋วยเตี๋ยวไก่ไปวันนี้ เฟิร์สกินผักกรอบยังคะผักกรอบคืออะไร
กินแล้ว
ผักกรอบ เออครับ KFC ค่ะหิวแหละ น่าจะหิว เดี๋ยวสมัครแอคไปฟอร์เพิ่มเอา แนะนำเพลงหน่อยค่ะ Just Vibe ครับ เจฟเบอร์นาร์ดฮะ พี่เฟิร์สเมนใครใน 4EVE ค่ะ
ไม่น่าถาม
พี่บอกไม่น่าถามฮะ เชลต้องกินผักอบของเฟิร์สนะ
ไม่เมนแต่รักเลย
เขาได้ยินนะจริงๆแล้ว
เอาดีได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินนะ
พูดเล่นนะครับ พูดเล่นนะ
มันไหมเดี๋ยวไปแล้วครับผมเดี๋ยวจะลงไปกินขนมแล้วก็ดูหนังกับเฟิร์นแหละ
ถือว่าวันนี้เราอัดเพลงสำเร็จแล้ว เดี๋ยวมิกให้อะไรให้เสร็จแต่ว่าขออย่างแรกภารกิจของเราวันนี้คือการดูหนังนะครับทุกคน
So what
คือเฟิร์สจะบอกว่ามีคนมานอนบ้านเฟิร์สเนี่ย ไม่มีใครคนไหนที่ดูหนังจบสักเรื่อง
ดูเป็นคนแรกที่ดูจบก็ดู
เพราะว่าจะโด
หลับไง <laughs> มันจะหลับก่อนไง
อู้อะไรมันจะขนาดนั้น อย่างกูว่าจะเดินออกมาจากฝัน
เจอมาจากฝัน
สไตล์เธอนั้นมันอย่างล้ำเธอเหมือนกับนางฟ้ายังไงอย่างนั้น
เจอ อย่าง
ก็เข้าใจว่าเราห่างชั้น
ฝั่งฉัน จะคุณ
มันจะมันนั้น
ยังยังไงอย่างนั้น
เอ็มเอชไม่กันนั้น
นะครับเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้อะไรมันจะขนาด
เดินออกมาจากฝัน สไตล์เธอนะมันอย่างล้ำ เฟิร์สเดี๋ยวรอทุกคนรอดูเฟิร์สตกใจทุกคน รอดูเฟิร์สตกใจนึง รอเฟิร์สก่อนรอเฟิร์สก่อน อุ้ยนานว่ะกลับมาก่อนก็ได้ เธอแปลกจริงโอ้ยนอ เจ็บเสร็จแล้วไหมไม่เจ็บครับ สไตล์เธอนะมันอย่างล้ำ กันก็ ดูเรื่องอะไรพี่เจล เดี๋ยวว่าจะดู Red Notice ครับ เฟิร์สปกติบ้างเหอะ คิดถึงเจเลอร์มากๆเลยว่าซ่าน น้องเพิ่งออกไป <laughs> พี่ว่าพี่แปลกไหมครับพี่ไม่แปลกครับแค่คนอื่นปกติคนอีสานบ่นี่บอกครับเป็นคนกรุงเทพครับผม แนะนำหนังหน่อยThe Notebook ที่มันเป็นหนังรักอะทุกคนเคยดูปะ เธอชอบสีอะไรคะสีขาวสีดำครับดูจบไหมพี่ดูจบอยู่แล้วแน่นอน ความจริงแล้วพี่เจเป็นประธานบริษัทใช่ไหมใช่ครับนอนตอนไหนสักพักใหญ่เลยครับผมตอนนี้ง่วงๆแล้วแต่ว่าแต่หิวมากกว่าไงตอนเนี้ย จังหวัดอะไรพี่อยู่กรุงเทพครับผมกรุงเทพ มีชื่อจีนไหมจ้านเจเลอร์ครับ ใครแปลก ไลฟ์ไปเรื่อย รอแบบ บูโรอีเพลงเสร็จยังตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการ ทำการตลาดแล้วครับ <laughs> ยิ้มไปดึงเราเป็นกำลังใจ ปล่อยซิงเกิลคนอีสานของมาผู้อีสานของมากรุงเทพผมกรุงเทพ นางรักเบอร์ไม่แต่รู้สึกว่าเรื่องนั้นดีกับเพลง A Star Is Born อะสนุก กรุงเทพแต่สำเนียงทำไมอะชื่อหล่อมากขอบคุณครับ รอเพลงก๋วยเตี๋ยวไก่อะ ใครขำเป็นนิ่งใครเหรอ หล่อมักนกตลกมักได้รู้จักปะ เฟิร์ส5 คนหรือเฟิร์ส5 คน5 ขวบพอครับ5 คนไม่ไหวจริงๆพูดภาษาไทยคล่องจังพี่เป็นคนไทยครับผมคนไทยเนาะ กรุงเทพอำเภอไหนเป็นกรุงเทพครับผมอำเภอ ดินแดงครับผม ยิ้มหน่อยค่ะจะแคป มันก็ เหมือนอีสานนมสด กว่าคือไม่อีสาน มากกว่า พี่เจติดแฮปปี้มันไม่ติดครับผมพี่นายอยู่แล้วครับสินสอดเท่าไหร่บ้านสีหลังครับสำเนียงใต้ นะคะ ป่าสำเนียงใต้ พูดได้ไม่เป็น เป็นคนกรุงเทพไหมเป็นคนกรุงเทพเลย เกิดอยู่กรุงเทพมาตั้งแต่เด็กเลยก็อยู่กรุงเทพมาตลอดเลยนะ <laughs> ว้าวหรอ แท้ ว่าอีสานชัดมาก คือรอแท้ ชีวิตไม่ทำสีผมสีไหนบ้างยังไม่มีครับทำเอาทุกทรงแล้วอะทำมาไม่ทุกทรงทำหมดทุกสีแล้ว เจเจอชื่อนี้แหละครับผมชื่อนี้ที่คนคู่ควรแหละ เกินไปเปล่าเถอะ น่าตี อยู่ทุกภาคเลยเหนื่อยมาเลยค่ะพักก่อนครับ แล้วทุกคนเจอกันนะครับผมไปแล้วเจอกันบ๊ายบายนะครับแล้วฟงสวัสดีฟง จะลงแล้วไปแล้วตุเย่เรียบร้อย เจอกันครับทุกคนไม่เจอกันมันอื่นนะครับผมนอนหลับพักผ่อนกันดีๆครับผมฝันดีฮะสียาครับ
ครับนอนหลับพักผ่อนกันดีๆครับทุกคน
ฝันดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้ว
Yeah.
อย่า